อาโล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ผม Deltarket นะผม และในตอนนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีสุดยอดเกมในตำนานนะครับ มีอัปเดตแผนที่ใหม่มานั่นก็คือ Multiverse นะครับผม ซึ่งจะมีระบบอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยอ่ะทุกคนพร้อมกันหรือยังถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรากดเข้าเกมแล้วก็ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับทุกคน let's go ตรงนี้นะครับก็กดไปที่แข่งเดี่ยวนะครับแล้วก็กดมาเลือกที่แผนที่นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเป็นแผนที่ Multiverse กันนั่นเองแล้วก็เล่นเดี่ยวแบบ 2 คนนะครับ let's go ซึ่งในระหว่างรอนะครับผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าเกมเศรษฐีตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมใหม่นะครับมีอีเวนต์ใหม่เนี่ยที่แจกสูงสุดถึง 5,000 เพชรกันเลยทีเดียวเชียวแล้วก็จะมีไอเทมอีกมากมายเลยนะครับก็เดี๋ยวอีเวนต์เป็นยังไงหน้าตาอีเวนต์เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาเล่นเกมกันก่อนดีกว่าไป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 นี่แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็เจอคู่ต่อสู้ของผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาแข่งกันดีกว่าว่าใครจะชนะในรอบนี้นะครับผม let's go โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยเราได้เข้ามาในแผนที่ Multiverse ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะมีเทศกาลค่าผ่านทางเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเล่นไปสักพักเนี่ยก็จะมีประตู portal เกิดขึ้นมานะครับนี่ทุกคนเห็นไหมประตู portal อันแดงๆอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นการเปลี่ยนแผนที่ให้เราเปลี่ยนแบบให้เรานะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ทอยลูกเต๋าแล้วก็ซื้อพื้นที่ไปก่อนแล้วกันครับนี่ผมก็ซื้อเป็นเมืองไปเลยนะครับเมืองนึงอ่ะจัดไปแล้วก็เดี๋ยวเราก็สู้กับคู่ต่อสู้ของเราไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วจังหวะนี้นะครับผมสามารถที่จะสร้างแลนด์มาร์คได้ผมก็สร้างแลนด์มาร์คไปเลยเป็นที่เรียบร้อยนี่แล้วก็ทอยลูกเต๋านะครับได้ประมาณ 12 โอเคได้ 12 ไปที่ portal พอดีนะครับเราก็เข้าประตู portal ไปเลย พอเราเข้าประตู portal ไปแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนด่านมาเป็นที่แผนที่เมิร์ดแลนด์นะครับผมแล้วเราก็มาเล่นกันต่อเลยนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เงินเดือนมา 420,000นะแล้วผมเนี่ยก็จะทำการซื้อเมืองไปด้วยนะครับด้วยราคา 220,000นะครับผมเรียบร้อยโอเค แล้วก็ตอนนี้เนี่ยศัตรูเสีย 290,000 ให้เรานะครับเรียบร้อยเรามีเงิน 490,000 เลย สุดยอดมากนะครับแล้วตอนนี้เราก็ทอยลูกเต๋าไปเลยนะครับผมอ่ะทอยลูกเต๋าได้ 8 โอเค เดี๋ยวเราไปตรงนั้นนะครับแล้วก็ไปซื้อเมืองกันต่อ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเหมือนศัตรูจะไปลงที่เมืองของผมพอดีครับผมเขาก็จะต้องจ่าย 210,000 ให้ผมเลยนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีเงินประมาณ 330,000นะก็เยอะกว่าศัตรูเยอะเลยล่ะ และในตอนนี้ครับผมก็ทอยลูกเต๋าไปได้ 12เรียบร้อย แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็จะไปลงที่การ์ดครับผมได้การ์ดอะไรได้การ์ดทำลายสิ่งปลูกสร้างหรือว่าไต้ฝุ่นนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะสามารถเลือกพื้นที่โจมตีเพื่อที่จะจัดการได้เลย ผมจัดการตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันโอเค พายุไต้ฝุ่นเข้าแล้วครับ ตอนนี้พื้นที่ของศัตรูเนี่ยโดนพายุไต้ฝุ่นทำลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วผมก็ทอยอีกรอบนะครับผมได้ 3 โอเคได้ 3 ก็ลงเมืองตัวเองไม่เป็นไรไม่มีปัญหา แล้วผมเนี่ยก็จะอัปเกรดเมืองตัวเองด้วยนะ100,000จัดไป ซึ่งในตอนนี้เนี่ยศัตรูก็กำลังทอยแล้วก็ไปลงเมืองของผมพอดีครับ ซึ่งจบเกมแล้วครับทุกคนผมแบบชนะแล้วเขาล้มละลายนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องจ่ายค่าผ่านทางของผมนั่นเองนะครับ เพราะว่าเขามาลงเมืองของผมนั่นเองอ่ะโอเค ก็เรียบร้อยแล้วชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตานี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตาต่อไปกันดีกว่าทุกคน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูตาใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามารับตัวละครกันดีกว่านะครับ ซึ่งตัวละครของเราก็คือเบนเน็ตอีโวนั่นเองนะครับเราก็ได้ตัวละครเบนเน็ตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปใช้ตัวละครเบนเน็ตกันดีกว่า ซึ่งตัวละครเบนเน็ตเนี่ยน้องเนี่ยมาจากต่างโลกเลยนะครับทุกคน ซึ่งผมก็บอกได้เลยว่าตัวละครเบนเน็ตก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะเดี๋ยวผมก็จะทำการติดตั้งไปเลยนะครับผม โอเคก็ตอนนี้เนี่ยผมติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูน้องเบนเน็ตกันนะครับว่าเราจะสามารถเล่นน้องเบนเน็ตได้เก่งขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปแข่งกันเลยดีกว่า let's go โอเคครับทุกคนซึ่งในระหว่างที่เรากำลังเล่นกันอยู่เนี่ยผมก็จะมาแนะนำจุดเด่นแล้วก็ skill ของตัวละครใหม่ที่ชื่อว่าฮานยองนะครับซึ่งฮานยองตัว EVO เนี่ยมี skill ใหม่นั่นก็คือโซ่ตรวน ถ้าใครโดนเข้าไปเนี่ยจะใช้ย้ายทันทีไม่ได้2 turn นะครับกับพายุทรายนะครับที่จะพัดทั้งตัวฮานยองและศัตรูไปยังจุดที่เลือกนะครับแต่ว่าตัวฮานยองก็จะไปถึงก่อนทำให้สามารถใช้ skill ของจี้กับดักต่างๆได้นะครับจัดการกับศัตรูได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันต่อเนี่ยผมขอคั่นเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูอะไรกันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันต่อ ก็หลายๆ คนน่าจะอยากได้ตัวละครเบนเน็ตกันใช่ไหมครับซึ่งหลายๆ คนก็น่าจะยังงงๆว่าตัวละครเบนเน็ตเนี่ยรับตรงไหนนะครับก็ตามผมมาเลยนะครับตัวละครเบนเน็ตเนี่ยเราสามารถมากดรับตรงนี้ได้เลยนะกดตามผมเลยนะ นี่เรามาที่ภารกิจนะครับผม นี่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 มาตรงภารกิจนะครับปึ๊บภารกิจมันจะเป็นรายวันรายสัปดาห์แล้วก็จำกัดทั้งหมดใช่ปะนี่ให้เรามาตรงจำกัดทั้งหมดนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นภารกิจที่1นะครับก็คือเราสำเร็จไปแล้วก็จะได้100เพชรนะครับผมซึ่งภารกิจที่2เราจะได้ตัวน้องเบนเน็ตมาเลยนะซึ่งเป็นอะไรที่รวดเร็วและง่ายมากๆก็คือการเล่นแผนที่มัลติเวิร์สแค่รอบเดียว รอบเดียวเลยครับพอเราเล่นรอบเดียวเสร็จแล้วเรามากดแล้วก็สามารถมารับน้องเบนเน็ตได้เลยอย่างง่ายๆนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ภารกิจที่3กดรับรางวัลได้เลยทีนี้ก็ถูกส่งไปยัง Inventory แล้วเรียบร้อย100เพชรนะครับอ่ะก็วิธีรับเบนเน็ตก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่า let's go โอเคครับผมแต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมเนี่ยก็จะมาอัปเกรดตัวละครเบนเน็ตของผมด้วยนั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะยัดเบนเน็ตเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ผมเนี่ยจะใช้ตัวละครเป็นในส่วนของ Sally Class S นะครับผมนะแล้วก็ยัดเข้าไปได้เลย ทีนี้เราก็ทำการอัปเกรดนะครับ ซึ่งการอัปเกรดใช้เงินประมาณ 81,000 นะครับ แต่ไม่มีปัญหาเราอัปเกรดไปได้เลย let's go นี่ตอนนี้ก็อัปเกรด level up level up รัวๆเลยนะครับ นี่มันก็จะบอกค่านะครับว่ามันบวกเพิ่มมาเท่าไหร่ ซึ่งบวกเพิ่มเยอะมาก บวก8บวก6บวก3บวก10อะไรบวก9เนี่ยโอ้โห มากเยอะมากเลยนะครับก็ดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อเลยดีกว่าทุกคน let's go โอเคมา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 ต่อต่อต่อตอนนี้เนี่ยผมก็มาอยู่กันในตาใหม่นะครับผมเริ่มตาใหม่เลยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็ได้คู่ต่อสู้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อสู้กันนะครับ ซึ่งผมก็จะเลือกการ์ด แล้วผมก็โอ้ไม่ใช่ผมไม่ใช่ที่1โอ้ผมได้เล่นที่2แต่ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่าครับทุกคน แล้วก็จะมีเป็นเทศกาลค่าผ่านทางเพิ่มขึ้นอะไรเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีประตู portal ด้วยแล้วก็รอศัตรูมันทอยลูกเต๋านะครับ6กับ6ได้12แล้วก็มันก็จะขยับย้ายไปตรงไหนเอ่ย ย้ายไปตรงคูณ2เลยโห อยากได้อะคูณ2แล้วมันก็จะซื้อเมืองนะฮะแล้วมันก็ทอยได้อีกรอบนะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันลงแบบ6 6ไงเมื่อกี้ลง2 2ได้ทอยอีกรอบนึงอะมันซื้อเมือง3เมืองเลยอะทุกคนโอ้โหอะไรวะคือแบบผมยังไม่ทันได้เดินเลยมันได้เมืองไป3เมืองและบ้าบอนะแต่ไม่เป็นไรแล้วให้มันได้3เมืองไปเดี๋ยวผมเล่นต่อจัดไปทอยได้เท่าไหร่ โอ้ได้9โอเคได้9ก็อยู่ตรงนั้นใกล้ๆกันเลยทำไมไม่ลงคูณ2วะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมซื้อเมืองไปเลยครับเรียบร้อย เราก็ได้เมืองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะ เลือกตรงมุมสักมุมมุมไหนดีเรียกโอลิมปิกแล้วกันแล้วก็เลือกโอลิมปิกแล้วก็จัดสถานที่โอลิมปิกไปเลยด้วยเงิน 24,000 นะครับผมซึ่งในตอนนี้นะครับทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมครับประตู portal สีแดงเนี่ยมันเปิดออกแล้วนะครับซึ่งถ้าใครทอยเข้าประตู portal เนี่ยมันก็พร้อมที่จะพาเราไป map อื่นแล้วเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเรารอดูนะว่าเราจะได้แบบข้าม map กันหรือเปล่านะแต่ว่าผมจะพยายามทอยให้มันแบบได้เข้าประตู portal นั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็น่าจะทอยได้รัวๆอยู่แหละเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันติดเกาะร้างนะครับนี่ก็ทอยไปเลยนะฮะชิวๆได้11โอเคก็เดี๋ยวเราไปสร้างเมืองตรงนี้กันต่อปั๊บได้เงินเดือนมา 300,000 ด้วยไปสร้างเมืองเรียบร้อย แล้วศัตรูก็จ่าย 92,000 เพื่อที่จะหลบหนีจากเกาะร้างมาเลยนะโอเคแล้วมันก็ มาลงที่เมืองของผมนะครับแล้วผมก็ทอยอีกรอบนึงได้โอเคเข้าประตู portal ดีกว่าครับทุกคนเรียบร้อยไปเปลี่ยน map โอเคเราก็ได้มาที่ map arena นะครับเรามาอยู่ใน map arena นะครับผมตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกไปที่ดินของฉันแล้วก็เคลื่อนที่ในแถวนะแต่ว่าผมเนี่ยเลือกไปที่ที่ดินของฉันนะครับผมแล้วผมก็มาตรงพื้นที่ของผมนะครับเพื่อเปลี่ยนจากคูณ4ไปเป็นคูณ8แล้วก็สร้าง landmark ของตัวเองด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อศัตรูก็ทอยไปได้4นะครับแล้วมันก็มาลงที่ผมซึ่งของผมถูกกักขังครับแล้วก็เป็นคูณ8ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยศัตรูเนี่ยล้มละลายแน่นอนครับผมว่านะคิดว่านะมันคูณ8เลยยังไงก็ต้องนี่เลยล้มละลายผมได้เงินมา28ล้านครับทุกคนสุดยอด <laughs> โอเคก็นี่เราไปกันต่อนะครับอีกสักนิดนึงเข้าประตู portal ไหมไม่เข้านะครับผม ก็เลือกไปยังพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ซื้อเมืองให้มันเป็น landmark นะครับไม่ก็อัปเกรดเมืองอ๋อโอเคได้ landmark เลยนะครับศัตรูทอยได้9แล้วก็มาลงนะครับแต่ศัตรูเนี่ยก็ต้องล้มละลายไปเพราะว่าเขาก็ต้องจ่ายเงินให้ผมนะซึ่งผมมีเงินถึง56ล้านเลยนะครับทุกคนเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆนะครับซึ่งผมเล่นมาเนี่ยก็56ล้านนี่เยอะสุดๆแล้วอะจริงๆก็ดีใจนะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยก็สามารถที่จะชนะศัตรูได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะครับเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตาใหม่กันดีกว่านะครับอันนี้แต่เป็นตาสุดท้ายแล้วนะก่อนที่ผมเนี่ยจะพาทุกคนไปดู กิจกรรมแล้วก็ไปแนะนำคูปองนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคก็รอไปนะครับว่าจะมีใครมาเล่นกับเราโอเคครับทุกคนในตาใหม่เนี่ยผมเปิดการ์ดมาได้ที่1พอดีเลยนะแล้วก็เป็นแผนที่ multiverse เหมือนเดิมเลยแล้วก็มีเทศกาลค่าผ่านทางเพิ่มขึ้นอะไรเหมือนเดิมเป๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าครับทุกคนเราก็จะทอยลูกเต๋าไปเลยนะ โอเคก็เราได้5แล้วก็ขยับไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อเมืองกัน 275,000 โอเคจัดไปไม่มีปัญหาโอเคครับผมและใน turn นี้เนี่ยผมทอยได้7นะครับซึ่งมันก็ไปลงที่ประตู portal พอดีนะครับผมlet's go เราก็จะไปโผล่ที่แผนที่เมิร์ดแลนด์นะครับเราก็มาอยู่ในแผนที่เมิร์ดแลนด์นะครับผมซึ่งผมก็จะกระโดดไปตรง คูณ4แล้วกันจัดไปโอเคค่าผ่านทางเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็จ่ายเงินไปนะครับผมมันก็จะอัปเกรดให้ด้วยนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ไปยังในแถวเพื่อที่จะไปซื้อเมืองเพิ่มอีกสักเมืองนะฮะจัดไป โอเคครับผมทุกคนและในตอนนี้เนี่ยเหมือนศัตรูมันจะซื้อเมืองของเรานะครับแล้วมันก็ทอยลูกเต๋าไปยังเมืองของผมที่มันเป็นคูณ8นะครับซึ่งผมบอกเลยว่ายังไงก็ต้องล้มละลายแน่นอนนะมันจ่ายเงินให้ผมมาถึง20ล้านนี่ไม่ล้มละลายก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนี่มันจ่ายให้ผมอีก20ล้านครับล้มละลายเลยผมมีเงิน41ล้านเป็นไงทุกคนสุดยอดป่ะผมก็ชนะนะครับผมชนะโดยที่ศัตรูเนี่ยล้มละลายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อมาของเราก็คือกิจกรรมอีเวนต์นะครับที่รับเพชรสูงสุดถึง 5,000 เพชรกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเราก็สามารถกดร่วมงานแล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะครับตรงนี้ login ทุกวันรับของรางวัลได้เลยซึ่งวันแรกเนี่ยเขาก็แจกเพชรเราถึง 1,000 เพชรเลยนะครับฟังไม่ผิดครับ 1,000 เพชรกันเลยทีเดียวเชียวนะทุกคนก็สามารถที่จะไปกดรับได้เลยนะซึ่งหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ก็มันก็จะมีแจกเพชรประมาณ4รอบนะซึ่งรอบแรกก็ 1,000 รอบ2 500 รอบ3 500 แล้วก็รอบที่4 1,000 เพชรนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ดีและสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีของรางวัลอย่างอื่นมากมายอีกเพียบเลยนะครับทุกคนก็สามารถไปกดรับกันได้เลยนะแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าในส่วนต่อมาเนี่ยทุกคนสามารถที่จะเอาโค้ดจากคลิปวิดีโอของผมเนี่ยมาตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนสังเกตเห็นไหมที่มันเขียนว่าคูปองจากวิดีโอ Deltarket นะครับทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเอาโค้ดในคลิปของผมเนี่ยไปแปะไว้อย่างนี้ได้เลยนะทุกคนแปะแล้วใช่ไหมพอทุกคนเขียนอย่างนี้แล้วกดตกลงได้เลยนะครับทีนี้เราก็จะได้ของรางวัลจากโค้ดนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับอัปเดตใหม่ของเกม LINE เศรษฐีนะครับบอกได้เลยว่าเจ๋งสุดๆไปเลยและใครยังไม่เคยลองหรือว่าดูแล้วชอบเนี่ยก็สามารถที่จะโหลดเกมนี้ไปเล่นกันได้นะครับทุกคนและในคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนงั้นก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมโหลดเกมเศรษฐีไปเล่นกิจกรรมไปเล่นอีเวนต์กันเยอะๆนะครับผม